ครับผม วันนี้ผมจะปามาฮู้จักกับอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ตั้งอยู่ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ครับผม วันนี้ผมจะปามาเช็คอินนะครับ ตี้แหมตี้นึ่งของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ตามผมมาเลยครับ ลำนะครับเนี่ย อันนี้เป๋นกาแฟดอยจ๊างนะครับ กาแฟดอยจ๊างเนี่ยเป๋นกาแฟตี้รสชาติอ่อนนะครับ เหมาะสำหรับคนตี้ฮักดื่มกาแฟใหม่ๆ กาแฟวาวีดอยจ๊างเนี่ยเป๋นกาแฟอาราบิก้าแท้นะครับ เป๋นกาแฟตี้มีกลิ่นของดอกไม้ป่า ถั่วและช็อกโกแลตผสมอยู่นะครับผม
สำหรับเมล็ดกาแฟที่ร้าน HRDI Cafe เลือกใช้ มาจากพื้นที่ดำเนินงานส่งเสริมของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน ทั้งหมด 7 พื้นที่ 5 จังหวัด ได้แก่ กาแฟดอยช้าง กาแฟดอยแม่สลอง จากจังหวัดเชียงราย กาแฟปางมะโอ กาแฟดอยลาง จากจังหวัดเชียงใหม่ กาแฟห้วยโทน จากจังหวัดน่าน กาแฟสบเมย จากจังหวัดแม่ฮ่องสอน และกาแฟแม่สอง จากจังหวัดตาก กาแฟทั้งหมดนี้จะเลือกสั่งมานั่งจิบในร้านซึมซับบรรยากาศที่โอบล้อมไปด้วยไม้ดอกนานาพันธุ์ หอมสดชื่นไปกับกุหลาบหลายสายพันธุ์ หรือจะสั่งออนไลน์ไปนั่งจิบตามสวนต่างๆ ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรือนกล้วยไม้ เรือนไม้ดอก สวนนานาชาติ